ลงสายนอวนไปวนมานะ <laughs> ลงนี่แล้วกันเนาะ <laughs> มีคนวิ่งอยู่ปะลองดูดีๆนะ
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
สมัครสมาชิกแป๊บสูจัดไปจัดไป ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีไอคอนเทนต์ exclusive อะไรให้นะครับ เอาเงินอย่างเดียวครับ
อยู่ครับ
เป็นอารมณ์แบบขายสติกเกอร์เฉยๆครับ ประมาณนั้นนะเมื่อกี้กูไม่ได้กระเป๋าเหมือนกูจะได้กระเป๋า3แต่ว่า หายเลยเมื่อกี้ใครไม่รู้อะ
น่าจะบั๊กหรือเปล่า
บักเจอบักอีกแล้ววะสวัสดีครับพี่วินสวัสดีครับนะครับอย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์ต้องไลค์ด้วยมันเอ้ย
พี่เนี่ยตรงไหนพี่
ห้าขวบมึงเอ้ยมากดไลค์คนเลย
โอ้
<laughs> โอ้แต่กดไลค์กดคลายเส้นอะไรเงี้ยไม่น่ายกมือขึ้นมาเลย มือไม่อยู่กับเมาส์ไอ้เหี้ย <laughs> มาเล่นเกมไม่ใช่นะมาเล่นมุก
ผมมีนี่ให้
<laughs> เดี๋ยวอะไร
นะพี่
ตกใจหมดเลยโอ้โหมึงทำทำไมน้องทำเพื่ออะไรวะ
วิ่งไปเร็วดิเจอกัน
อ้าวกูมาแล้วโอ้โหเกือบไม่ถึงไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาว่ะมันเป็นแผนที่ดีนะน้องแบบนี้
ดีเอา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 ดี
นี่ไงนี่ไงนี่ตัวนี้ตัวนึงนี่ตรงนี้นะนี่
แผนที่ดีพี่ ขบวนว่ามันลงมายัง
ยังมันกำลังดิ้นรนทุรนทุรายนั่น
ยิงดิยิงดิยิงดิโอ้โหดูโดนทุลายดิอู้
ข้างล่างด้วยไป นั่นเสา ยิงแม่มึงก่อน สายด้วยน้องสายด้วยเอ้ยข้างล่างอ้าวอีกแล้วกู
เฮ้ยแม่ใคร ชุบได้ชุบได้ไม่เป็นไร
ชุบได้ เอ้ย แต่มึงไปดูทางขึ้นบันไดดิมึงไปดูทางขึ้นบันไดอะ ไปดูทางขึ้นบันไดดิ
ไหนอะ โอ้
เฮ้ยมึงลงไปทำไมนี่บรมึงลงไปทำไมบรเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเหลือ
เฮ้ย
2-2 นะตอนนี้
เฮ้ยมันออกมา
เสียงตีน
ยิงมันพี่ยิงมันพี่ยิงมันพี่
จอยวอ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 ตือดาว
ยิงมันพี่ เออ
โอ้โห
พี่ เอามันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ย
ปืนบ้า เอ้ยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอีหนูอีหนูอีหนูอ้ายกูสดกับมันน้องกูสดกับมันกูขอโทษเอ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยมันชาร์จตัวเองว่าแป๊บมันชุบตัวเองมันชุบตัวเองมันชุบตัวเองได้
ล้ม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  เอ้า ไม่ ชุบเองโอ้
มันมียา โอเค ยังเจติดอ่างไม่มาไงวะใช่ไหมใช่เนาะกูว่าใช่ละ
คนละคนคนละคนคนละคน ผมไปไลฟ์มาพี่มันยังตามมาหาผมอะไอ้ผู้พันพี่อะ
FC สงสัยมันอยากได้มึงเป็นผัวอีกคน <laughs>
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ดอกกระเจียวบวบ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วนะอันนี้ไม่ใช่ละ ใครสนับสนุนอะไรมานะ สมัครสมาชิกอะไรก็แล้วแต่นะขอบคุณล่วงหน้านะบางทีจังหวะมันไม่ได้จริงๆเนาะ โอ้ยมึงยิงอะไรกันนี่ <laughs> ลงพีกเวลาลงพีกเวลา ปลาปลาโดนเลยน้องโดนเลยนี่แหละไป
อ่า
ถึงใช่ไหม
เขาบอกให้โดดแล้วก็โดดไม่รู้พี่พูดว่าโดดผมก็โดด
<laughs> ไม่นะกูว่าไม่น่าใช่แล้วนะขวาก็ได้น้องโพชิโนะก็ได้โหนไปปะล่ะ
วิ่งไปมอบอะพี่
โหนไหม
โอ้พี่พอเหอะให้มันไปเถอะตรงนั้นอะ
<laughs>
นู่นน่ะพี่ถามพี่ให้ยังเกมไปเอาอะไรที่พีกอะ
ไหน
ฝากไปเอาอะไรเปล่า
กูลืมไปแล้วว่าโยน airdrop ยังไงไว้ patch นี้นี่ กูลืมไปแล้วนี่
อ่ามันน่าจะไม่มีแล้วปะพี่
เอาเหรอ
มันน่าจะให้เก็บตามทางแล้วอ่ะใช่ใช่ใช่มันเอาออกหมดเลยพวกตาล่าอะไรเงี้ย
อ๋อเอาออกไปแล้วเหรอเอาวะ มีไหมครับมีไหมครับผมไม่เชื่อแบ็คมีไหม
<laughs> ไม่มี
<laughs> เอายังเจกูไปได้เฮียเหยียบกับระเบิด
นี่หมดตี้
สวยสวยสวย
โคตรดีอะ skill นี้
โอ้ย
เพิ่งเคยใช้ครั้งแรก
กูเห็นมึงแบบเหี้ยเหมือนเต้นลีลาดกับเพื่อนเมื่อกี้ หมุน อยู่กับที่เลย
เฮ้ยพี่วงอยู่นี่
ก็วนๆแถวนี้นะเรา ของก็ไม่ต้องฟาร์มอะไรมากแล้ว
<coughs>
เยอะแล้วเอาอะไรไปละ มึงอีกแล้วหรือมึงทำอะไรหนีไอ้หนูไม่มากับเพื่อนละน้อง
เออ เออ
ไม่ชุบ <laughs> สวัสดีครับมีอะไรอยู่เนี่ย กูจะบ้าเยอะพวกมึงไปเถียงกันที่ไหนก็ไปกูไม่อยากรู้อะไร <laughs> กูไม่อยากรู้แล้วเอาจริงๆนะกูไม่อยากรู้เลยอะ
ตรงติ๊กฟ้าไม่รู้มีอะไร
โอ้แต่วงกว้างอยู่นะกว่าจะบีบมาหาเราเราไปแวะโรงงานอะไรอย่างงี้ก่อนไหม
อืมได้หมดได้หมดพี่ดูผมเลยอยู่ไหน
มึงไปไหนนะน้องต้นมะพร้าวเหรอ ไปหามาแพ็คแล้วน้อง <laughs> นี่เล่นป้อมก็ได้นี่เข้าวงใกล้ๆเองนี่แบ็คนี่ ป้อมได้ปะวะแต่มันดูแหว่งๆวะเฮีย ไม่หนาด่านะกูว่า
ไม่น่านะพี่ผมว่าโดนลุมอ่ะ
เฮ้ยเอาวะไปถึงยิงเลยวะโอ้โหอะไรวะนะ อ๋อยิงรถ
ยิงรถยิงรถ
มึงไม่เอาไว้เข้าวงเหรอโอ้โห คือแบบทุบหม้อข้าวแล้วมาถึงเราจะไม่ถอย
ปล่อยมันก็ได้
<laughs> ไอ้ที่มันไปไหนหมดวะตอนแรกที่เราออกมาแม่ง16คนหายไปหมดแล้วอ๋อเจอแล้วเจอแล้วโป้งตายโบตี
มอตตี้เหมือนกัน
อ้าว
อะไรวันนี้โอ้แต่เกมนี้ไม่ได้เล่นอะไรเลยโอ้
<laughs> โอ้ย เอโซฟามันนั่งได้ป่าวะ โอ้ถ้านั่งได้น่าจะเฟี้ยวนะอุ้ยนั่งได้ เชี่ย เอาเรื่องจัดเลยอาจจะเป็นนอนแทนวะไปไหนกันดีกว่าไปไหนกันดีกว่านะไปกันดีกว่าเลย
เฮ้ยเฮ้ย มีวอลตรงนี้มีวอลตรงนี้
<laughs> ภาษาไทยแปลกๆว่ะภาษาไทยใหม่ว่ะ หนูชอบนะ M60 ใช่ใช่เป็นแบบตอนนั่งมันยิงรัวเกินอุ้ย นี่ไงพอได้ลองปืนแล้วปืดปืดเพื่อนให้ลงแต่มึงมาทำอะไรนี้อาจจะแวบ จะแวบ อาจจะแวบ โอ้ยมึงก็มาออกมาเนาะบักฮาขวบเอ้ย บักหนูเอ้ยเอาสวยสวยแล้วสวย
เป็นไงโซฟานุ่มไหม
โอ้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 เฮีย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 ใครยิงกูอีกวะเนี่ยนี่เหรอเอ้ยอะไรเนี่ยมึงมานั่งอะไร <laughs> ระหว่าง ย่าคุงกับแบ็คจังนะคนไหนน่ารักเหมือนกันน่ารักทั้งคู่อยากได้ทั้งคู่เลยนะ
เฮ้ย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 
<laughs>
พี่คิดยังไงกับการที่พี่ตังชวนผมเล่นเกมฟุตบอลตอนนี้
เพื่ออะไรอ่ะ
ผมส่งลิงก์ Steam
ไม่ดูการดูงานเขาเลยเนาะ
ผมส่งลิงก์ Steam ให้เขาก่อนนะอะไรนะ
ส่งลิงก์ตีมเขาดู
ลูกพี่มาตาม
อ๋อพี่ตังดูนะพี่ตังดูนะ พี่ตังดูนะเปลี่ยนชื่อเถอะวะนะ
เออแม่ง
โอ้
feel เดียว
ยกูมัวแต่ทำอะไรกูมัวแต่ทำอะไรแม่งมัวแต่อ่านเม้น
กับของพี่ย่า มามามาใครทำพี่ผม
ยิงวันนี้น้องอย่า มันซ้ำพี่น้อง
ทำพี่กูเหรอทำพี่กูเหรอทำพี่กูเหรอเออพี่ ผมจะไม่ทิ้งพี่
พี่หล่อขึ้นมากเลยแน่นอนน้องฟิลเตอร์ <laughs> ดูแลตัวเองแหละครับนะถ้าในส่วนหนึ่งก็ดีกว่านะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ดูแลตัวเองแล้วใครจะมาดูแลเราวะ
ชมเอ้ย
มึงเป็น ใครวะชมงามสุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองแหละนะครับ
ชมเอ้ย
ชมงาม
เออ
แมวพี่ไปไหนก็อยู่ห้องมันสิน้องมึงจะมาอยู่อะไรตรงนี้ล่ะ ห้องทำงานกูพังหมดดิเก้าอี้กูจะเหลืออะไรนี่ข้างหลังนี่ไม่เหลืออะไรทั้งนั้นนะ
ตอนเด็กอ่ะมันทำพัดลมผมพังอ่ะพี่ แบบผมกำลังเป่าอยู่เล่นเกมอยู่อะพี่แล้วอยู่ๆพัดลมผมก็
เหี้ยเฮ้ยชีวิต เฮ้ยเสียงแม่งตัดเลยไอ้เหี้ย
พี่ตรงนี้พี่เอาป่ะพี่เอาดิพี่มันนั่งอยู่เออ
กูรอนานแล้ว กูยืนดูนานแล้ว
เออ
กูเห็นมึงมาแวบๆกูว่ามึงจะโดนยิงกูรออยู่เอ้ยอะไรวะน่ะ
เออมันนั่งอยู่น่ะ เอาดิเอาดิน้องเอาดิน้อง
ทำอะไรน่ะมึงทำอะไร
เอาอ๋อเห็นแล้ว
หลังรถเหรอเอาวะยิงอยู่กำลังโดดโดดน้ำแล้วน้องไม่ต้องไปสนใจแล้วโดดน้ำแล้ว
เจอกันได้
โดดน้ำแล้วไปแล้ว กูเอง
ใครโดดวะ
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เจาะไอวอลมันเลยทีเดียวโอ้โหโอ้โหโดดโอ้โหสักมาเจ้าไหนนี่โดดเป็นลิงลมเลยเมื่อกี้ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด น้องชายผมมีแผนจะสักมาเนี่ย อ้ากูโดน
แต่ไม่รู้ว่าจะผมว่าแบบมินิมอล
โอ้ สามตัวน้องเน้นๆไอ้เหี้ยจะหนีก็ยังไงอยู่เมื่อกี้
เอาดิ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  เหมือนมีคนต้องการการความช่วยเหลือ
มีตลอดเลยแหละตอนเนี้ยกูคน
เป้กมาแล้วครับ เอ้ย โอ้ยชุบแรงหนาเนี่ยเฮ้ย
เมื่อไรพี่วินจะมีลูกโหยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยครับ นะตอนนี้ก็สร้างเนื้อสร้างตัวก่อนแล้วกันนะแต่พี่จะตั้งชื่อว่าโลนนะเดี๋ยวก็ให้ไปเปลี่ยนตอนโตค่อยไปเปลี่ยนตอนโตเพราะตอนเด็กเอามาล้อมึงโดยเฉพาะ
อ่า ดีมาก แล้วกู แล้วกูเอาต่อแกบนเนี้ยไอตัวบนเนี้ย แต่แล้ววะเพื่อจุบเพื่อจุบ ไม่มีใครชุบกันดีวะ
เฮ้ยมึงโดดลงมานะน้องนี่พี่จะสับมันสับหัวมึงโดดลงมาโดดลงมากับพี่นี่โดดลงมากับพี่นี่ โดดลงมาเร็วๆมันจะยิงกูแล้วบอกฆ่าครัวมึง <laughs> กูยิงมึงเอาให้สุด บอยสุดเหมือนกันบอยสุดเหมือนกัน ตายโอ้โหตายเลยโอ้โหความหวังของทีมด้วยไอ้สัตว์เอ้ยความหวังของทีมเฉย
ไอ้ข้างบน สวยพี่สวยพี่
เฮ้ยขอโทษขอโทษเพื่อน bro ขอโทษ bro ขอโทษ bro bro
มันจะมีคน
ต่อได้ต่อ
คนร่อนพี่คนร่อน
อุ้ยอุ้ย
60 60ตายพี่หมดตี้
อุ้ย
เหลือข้างล่าง
<laughs> ไอสัตว์ไอ้ทุงทุงแม่งนอนลงมาเลยสัตว์
เอ้ยไอออมเมอร์เตะออกไปไอ้นี่เล่นแล้ว
ไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เล่น
นะออมเมอร์นะใครยังจำได้อยู่นะแต่ควรจะลืมไปดีกว่านะครับ ตัวแบกของเราสมัย FF แบบแรกๆนะครับโอ้โห ไม่อยากจะพูดสาธยายอะไรมากนะเพราะว่าจำไม่ได้เลยเพิ่งจำได้เมื่อกี้ <laughs> ถ้าใครยังจำเขาไม่ได้นะเขา จะไปโผล่ในคลิป อะไรนะ <laughs> 10 ล้านวิวของเรานะ10 ล้านวิวใน พา FC ขึ้นแรงแดงครั้งแรกนะโอ้โห ไม่ใช่ว่าไปช่วยเขานะ ไปจีบเขานะครับแล้วกูปลดทำไมนี่ก็ไม่พาเขาลงนี่ไอ้สัส ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องพี่กดผิดมันเข้าได้ไงวะเฮียมันไปบอกมันเหรอ แม่งเอ้ย
ไม่รู้ผมไม่มีเพื่อนมัน
มันเข้ามาทำไมไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไรน้อง <laughs> ออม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  ออมออมเฮ้ยมันกบเลยวะ <laughs> โอ้ว่าจะไปชุบมึงนะออมกูไม่ไหววะน้อง
เฮ้ยออมของเองน่าจะดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
อุ้ย
โอ้โหหมอนี่แม่งวนอยู่เลยโอ้โห
ไม่ต้องฟาร์มให้สู้ยังใครเข้า
เฮีย โคมจัดน้องโคมจัด
เฮ้า แค่ฟาร์มเอาเท่าที่เราจะไหว
ฟาร์มของเพื่อน จนอิ่มเกือบอ้วกตาย
โอ้โห
ฟาร์มต่อไปให้เพื่อนลงมาฟาร์มใหม่
เอ้ย
<laughs> พื้นที่แบ็คใช้เรียกว่าฟาร์มาร์ท แต่ที่ออมลงมาคือฟาร์มใหม่
ไม่ต้องถามว่าเป็นปืนของใคร
<laughs>
ปืนกูนี่ไงมึงเอาไปเล่นเลย <laughs> ผมก็ว่ากัน
เยี่ยมันนัวกันอย่างนี้เนาะมันนัวกันอย่างนี้เนาะพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ไปเด้ไปเด้ไปเด้
รูดบัตรเงินสด กลับดีกว่าไอ้สัส สองตัวกูไปละ
น่าจะเงินเยอะจัดเลยนะ
โอ้ ย
ตึงเตดึงเตดึงเฮ้ตึงเตดึงเฮ้ยใครมึงขับเฮ้ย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 
เกิดอะไรขึ้นวะไอ้สัส
เอาดิดิปืนกูสองนัดเอาดิเอาดิฟาร์มาสฟาร์มาสเอาเฮ้ยกูชุบตัวเองได้กูชุบตัวเองได้กูชุบตัวเองได้ ชุบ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 
สนามมะไปช่วยเพื่อนมี1,400โอเคได้ประมาณ2คน สวยแล้วกูว่าตรงเนี้ยคนมาชุบกันเยอะ อุ๊ย จะเอ ไอสัตว์ ไอสัตว์
เฮ้ยเออ
ไอสัตว์เอ้ยไอสัตว์เอ้ยกูขอได้ชุบคนก่อนนะวะ
เออ
เชี่ยใจเย็นๆกันนะเว้ยเฮ้ยเพื่อน
ครับผม
ตู้อยู่ไหนนะตู้อยู่ไหนนะไอ้เหี้ยตู้อยู่ไหนวะ ข้างนอกเหรอ
ตัวอยู่ข้างนอกข้างนอกพี่
โอ้โห ขอบคุณ10 บาทนะครับขอบคุณปัทโท เดชได้อ่อเจ้าเล่นได้ไม่ได้ความเช่นนี้ต่อนะพี่เขาบอกงี้ ไป
โอ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวมึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ยเฮียไอโอ๊ต
โอ้ยคิดเหมือนกันไอโอ๊ตเอ้ย เฮ้ยพี่ระวังพี่เออ
อะไรวะนี่น้องอะไรวะนี่น้องชีวิตกู
มันจะทำลายไอวอลพี่ เอาดิเอาดิพี่เออเอาดิเอาดิ
เจอไป เดี๋ยวมึง ไอ้น้องเอ้ยกูว่ากูโดนดักแล้วล่ะไอ้เฮียแม่งมาจากไหนไม่รู้
ไม่โดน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 อยู่ตรงนี้แหละแถวนี้แหละ สายเจอนี่ไงข้างในพี่อยู่ข้างใน
แม่งโกหกกูเฮีย โอ้ ไอ้วอกูหมดไอ้วอกูไม่มีไอ้วอกูไม่มีเฮีย
มีคนเหรอมีคนเหรอมีคนเหรอ
นี่ไงคนเนี่ยตัวเบอเริ่มเลยไอ้สัตว์เอ้ย กูชุบพวกมึงมาทำไม
<laughs> มีค่าเท่ากันเลย
โอ้ยคืนใส่วะ มวนท้อง โอ้ยนี่มันแมวน้ำตีท้องไป เพชรพี่ไปไหนหมดครับใช่หมดแล้วนะครับใช่หมดแล้ว300,000 เพชรนับในเดือนครึ่งนะโอ้โหพี่เขาใช้เงินเก่งจริงๆเลย หมดตูดเลยอ่ะ
มีสเปรย์ขายที่เซเว่นไหม
<laughs> อะไรนะซีเว่นอะไรนะ
สเปรย์
สเปรย์เซเว่นไอสเปรย์แก้ไอนะมีนะมีนะ
บรรเทาอาการ
บรรเทาอาการคันดาก
เจ็บคอช่วยลดการอักเสบในลำคอ ทำให้ชุ่มคอ
ใช่ใช่
ให้หายใจสดชื่น
คอไม่แห้งคอไม่แห้งซุ่มคอ
อ๋อเฮ้ยดีป่ะ ไปดังนะขอซื้อแบบ
หืดขึ้นคอเลยน้องเลยนะ
I love you
เฮ้ยอะไรวะนะ <laughs> มันเย็นอยู่นะมันบอกงี้มันเย็นคอเลยนะบอกว่านะ
ออเดอร์ ออเดอร์เยอะ เฮ้ยชอบเลยอ่ะ
แบบเหมือนนี่ <laughs> บิ๊กชิล บิ๊กชิล
มันใช้ยังไงนะ
อ้าปากแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยแต่ไม่ต้องฉีดลึกนะหรือไม่ก็อม <laughs> ไม่ต้องขวด
โอ้โหอะไรเป็นชื่ออะไร
บิ๊กชิลทำเสียงด้วย
เบเชียว
เอ้ย
แล้วก็โกเลยอ่ะ
เสียงดีขึ้นนะเนี่ยเสียงดีขึ้นนะเนี่ยเอาจริง <laughs> อะไรวะเป็นอะไรวะเฮีย เกิดอะไรขึ้นมึงนี้
ขม
บิ๊กคิวไม่ชอบกินขมเลยวะ
โอ้โห หิวมังกะซอ
อยู่มาสอนนั่น มึงอย่าฉีดเยอะมึงฉีดครั้งหนึ่งดูก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ผมฉีดไปประมาณ7-8 ครั้งอ่ะ
มึงได้อ่านฉลากไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่อ่านผมเชื่อพี่ครับพี่บอกให้ฉีดเข้าไปเลยผมก็ฉีดเข้าไปเลย
เอ้ย ฉีดเข้าไปเลยมึงไม่ได้บอกให้ฉีดแบบรัวๆไอ้สัส
ผมแบบว่าผมโยนน้ำมูกเสร็จแล้วเฉยแล้วผมแบบว่าจะโยนเข้าถังขยะไป
เอาไปเช็ดปากต่อ
ตอนนี้ข้างล่าง แม่ตอนนี้ข้างล่างผมมันเป็นแต่กองทิชชู่เพราะว่าผมชูดไม่ลงเลย
มันบีบแต่อะไรของมันว่า bro มึงทำอะไรนี่ bro อะไรเนี่ยมึงจะพากูไปซิ่งได้ไปก็ไปอ่ะ
กำลังมาปรับไม่ใช่น้ำแข็งแล้ว
ใช่เหรอ โดดดิมึงโดดดิ
เอาจริง
มึงโดดดิกูไม่เชื่อมึงโดดดิ <laughs> อะไรมันบีบแต่อะไรเนี่ยบรเฮีย
ฉีดสเปรย์ภายในช่องปาก2 ถึง 3 ครั้งบ่อยเท่าที่ต้องการ
โลโก้เขียวๆปะ
แล้วท่านใช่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 
เออใช่เลยใช่เลยอร่อยอร่อยแล้วเฮ้ยว้า ขาขวมไงเออโอ้โหกูตั้งไอ้วอลไม่ทันเหรอวะ อะไรวะ อะไรวะเกิดอะไรเกิดโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้รถไอติมแถวบ้านผมยังไม่บีบแต่ขนาดนี้เลยขาขว <laughs> พี่เอาเพชรไปสุ่มเรือทองแต่ เร็วๆนี้ GM เอามา ย่อยขายรอบสองฮะ กูเอาไปสุ่มหมดเป็นแสนนะกูพูดตรงๆนะหมดเป็นแสนเลยนะอันนั้นอะ
เดี๋ยวผมจะเป็นพระเอกให้พวกพี่เองผมจะไปชุบ นอกวง
สุดท้ายละชีวิตมึงสุดท้ายแล้วล่ะไปถึงตายเลยอะ ไม่ได้ชุบอะตายหน้าตู้ <laughs> มึงจะชุบไหนตรงไหนรถไปเอารถไปรถเออไปรถ
ไม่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 
เอ้ยรถไวกว่าไอ้แบ็ค
โอ้ยเอาให้รอดตรงนี้ก่อนเฮ้ยว้าย
อะไรวะเนี่ยเย้
ในตู้มีชุบฟรีด้วยว่ะแต่โดล่า
อ๋อเออวะ คิดได้ก็สายเกินไปแล้ววะเอาฮาก่อนแล้วกัน
ไม่ได้คิดอะเดี๋ยว อ่ะคิดได้แล้วคิดได้แล้วเหลือแค่ทำ
เข้าหูละเหลือเข้าใจ